คุณกำลังเจอปัญหาการหางานพาร์ทไทม์ยากอยู่หรือเปล่า เรามีตัวช่วย worknex Application ที่จะช่วยคุณหางานได้ง่าย ได้ทุกที่ทุกเวลา แอปของเราเชื่อมต่อคุณกับโอกาสงานที่ใช่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เพียงแค่คลิกเดียว ดาวน์โหลดวันนี้ และเริ่มต้นเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณ
แอป worknex แอปที่จะช่วยหางานพาร์ทไทม์ได้สะดวกและง่ายมากขึ้นค่ะ เพียงแค่ทำตามขั้นตอนนี้ค่ะ เข้ามานะคะ แล้วก็จะสามารถเข้าสู่ระบบได้ทั้ง Line Apple Google และ Facebook ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ยังสามารถเลือกวันที่ที่จะดูงานและข้อมูลงานได้ค่ะ ตัวค้นหานะคะ ก็สามารถกรองได้ค่ะ เพื่อความสะดวกสบายต่อการค้นหาค่ะ เราสนใจงานนี้นะคะ เราก็สามารถดูรายละเอียดและก็คุณสมบัติเกี่ยวกับงานได้ค่ะ จากนั้นเลือกวันที่ที่จะทำงานและเวลาที่จะทำงานค่ะ กดสมัครงาน ยืนยัน เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราสามารถดูสถานะการสมัครงานได้ค่ะ ว่าเรียบร้อยแล้วหรือยัง และยังดูประวัติการทำงานได้ด้วยค่ะ ตัวแอปนะคะ สามารถดูงานบริเวณใกล้เคียงกับที่เราอยู่ได้ค่ะ และแชทกับผู้ประกอบการได้ค่ะ โปรไฟล์นะคะ ก็สามารถส่งเรซูเม่เข้าไปเพื่อบันทึกไว้ในหน้าโปรไฟล์เพื่อความสะดวกได้ค่ะ และก็สามารถบันทึกงานที่เราสนใจได้ และติดตามร้านค้าที่เราสนใจค่ะ